สั่งแมงวันดี พระเข่ากับโพดจนล้นพา มามาเด้อ
มันบ่เห็นปะโอ
ไปทางใดเลย อยู่นี่
หยับตรงนี้
อยู่ ทำนี่แหละ โอเคสวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกรอบจ้ากินข้าวเที่ยงซะก่อนมาได้ผูก
สบายดีอีกรอบเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
กับข้าวนะเลือกกระโตก
สร้างแต่แมงวัน
กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะกล่องของฝากกันจากแกะของฝาก
กันนั่นแหละ
ยัง
จากพี่อามี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อพี่น้องจากนั้นก็ขอบคุณพี่อามี่หลายๆนะคะแต่
แมงวัน โอ้มันลายละ ลายลายอันนั้นนะ จ้า
ขอบคุณหลายๆเลย
ว่าขอกินข้าวก่อนหิว
จ้า
ครับของ
ขอบคุณ
ข้าว
ฝันของขวัญนะครับ
หลายๆจ้า
หิวข้าวไหม
กินข้าวก่อน
กินข้าว
นั่นคือออกมาอะไร
อ่อมผัก
ออมผัก
ห่มหนาม
มีแต่มะฮุง แต่มะฮุงปิ้งป่า
อ่าจิลืมไปใส่ขี้มันสิกินได้บ่อย
หืม
ใช่
กินอันเดียวก่อน
ล้างผักแล้วไปเก็บผักอีกแล้วบอ
ตั้งเด้อ
อ่ากับข้าวเฮา
ติดหรือว่าอันนี้เหรอ
เจ้าไปข้างหลังรถนะ โอ้ยสี
มันก็หลายหลาย เนาะ มันมีความสุขในแมงวัน
ผักเสียนอันเนี้ย
กระเพาะผู้มักเต็มบ่ต้องกิน
กินต่อไปได้แซ่บจ้าแซ่บจ้า
นั่นก็บ่ได้ช่วยแห้งเลย
กินข้าวเออ แน่เริ่มจะบ่ได้ใช้ชูรส
วันนี้
อืม
ขยะมันแบบ
หอมผักกุมเข้ามา หอมผักกุมสาวทุ่มละมากว่ะ
ตัวกันครับ
มาให้มา
ชิ้นป่านี่มันมัน
ต้องกินกับข้าวปุ้นผักอะไรน่ะ
ผักมีกมันบ่
อืม
เออแล้วก็อยากได้เนาะขอบคุณ ไม่ได้กินเพิ่มเลย
<laughs> บอกเออได้ยินเหรอเด้อ
เงินผู้บ่าวเอื้อเอาให้ก็ไปซื้อยกส่งหมด
อืม
นกส่งสี่ส่งน้อยสาม
เต็มปากเต็มคำผู้บ่าวอื้ออ่ะ อืม
ยัง
ก็จะแมงซอกตายแค่มันโจ้แน่กะ
อืม
วันนี้ก็จะ ผู้ใดได้เลขอีหยังนะครับพี่น้องเอ้ย ทั้งที่ก็ซื้อเป็นน้ำเบาน้ำเบาน้ำพาฟันว่านะพญานาคไล่ว่าสัตว์
พญานาคกับพญานาคผู้ชาย
พญานาคน่ะเป็นผู้ชาย
น่ะเออเอา
หนักบกหนักน้ำ
บ่บ่มันเป็นโตบ่ได้เป็นคืองูบ่ได้เป็นหยังว่าเป็นพญานาคหรอก
รอบแรกเราเห็นเป็นคน
อืม
บัดแล้วพอเป็นตูขึ้นมา
อืม
หากเป็นผู้ชายแล้วตอนแรกอะ อยู่ในน้ำนะ
แต่ว่าคัน คันออกเลขงูใหญ่กับเบิร์ดซิดเพราะว่ามันอั้นทางนี้พี่น้องเขาบ่รับเลย
จักเอาบ่บ่าวเอื้อมุดโพมุดโพบ่จัก <laughs> วัน
<laughs> เจ็ดแต่บ้านคุณฝันนะ
นั่นแหละเนื้อคู่ของเจ้า
อื
อ้าวโน่ได้ได้แล้วเป็นยังที่ได้นะพูด
มเอ๊ะ
ผมจะเอาไปตายยังกระโดดผมจี
ยัดเยียดให้เขา
ผมจีให้เขาห้ามไม่เลยจีเอาเบาๆเอื้อนะ
กับผู้บ่าวอื้ออะว่าโอละเดอืม แรงมาก
มึงบอกว่าเนื้อคู่เนื้อสันยุนมันได้นะก็ดีเนาะ
ยังว่าท่านพ่อบ่น้ำ
ยัง
หันเจ้านั่นจะว่าเนื้อคู่อันนี้ก็มันนี่แล้ว
ขอญาต
ยังผู้ไม่ยังผู้ไม่
ขอญาตได้เบาน้ำขอญาตแน่นเจ้า
ยันสายแลนรุดบอกไป
แรงมาก
ไปเชิมได้ไปเชิมได้สายแลนมันรุดมาได้
อืม อืม
น้ำ
ไปลงปักเซ่ไป
เนาะ
เพิ่นก็สิซื้อเบิ้งคู่ละสิบบาทเขาไปซื้อร้านเขาซื้อเสี่ยงดวงเบิ้ง
เรื่องหยัง
เลขงูนั่นแหละ
เด็กเนื้อคู่นะ เขาปิอั้นกันยังว่า
งูเลขพญานาค
เอาไว้ชื่อส่งน้อยแล้วนุ่ง
ว่าเพื่อให้
เบิดแล้ว
สิบตันห้าสิบตันเก้าสิบตันพ่อ
อืม ก็ขายเด็ดครับเก่งนะครับ
เอี่ยงก็ซะหกหกหกบ่
อืม
เหล็กเนี่ยพอเนาะสองหกหกหก
เรียกเนี้ยแม่ได้จ้ะ
นี่แม่กับซีชูน
อืม
อีหยังไม่ช่างแล้วในหัว อันนี้ก็มันบ่อยากสุก
บ่ค่อยมีความสุข แมงวันหลาย
เรียนแมงวันในคลองหมู
อยู่ไสก็พอแล้วเนาะ
ในคลองหมูมันร้อยเดี๋ยว
ช่วงนี้
ช่วงนี้ฝนตกมันหลาย
นี้แมงวัน แต่ก็นำบริลายในคลองหมูนำบ่ได้
แมงวันเกิด โอ้ยสีขาวหอดปาก
เดี๋ยวนี้หมู มันกินหมดว่า กินมันก็สมอ้อมพังเอื้อยเลยเอามาให้ คนขายข้างหน้ากันเขาไปให้
แนวกินนะฮะพวกย่างมันเนี่ย
แซ่บอยู่ แต่ว่ากินหลายมันสิเบิดบ่
นางว่า
สร้างเลยเนาะ
อืมแดดออกมาแล้ว
สิบ่ได้กางมุ้งกินข้าวว่าขนาดนี้ล่ะ ขออนุญาตกินข้าว สักหน่อยนะครับก็สิมาแกะของฝากกันนะพี่น้องจ๋า
บ่เคยเฮ็ดเด้อ
หัว กินข้าว
บ่
ก็บ่เฮ็ด
เสร็จ
เคยกดเด้อ
เด้อ
มาใครจะเอาของฝากยกมือขึ้น ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่อามี่อีกเด้อจ้า
พูนไปพูนเจ้านั้น
บ่สินั่งอยู่นี่
ขอบคุณมากๆ มี มีอะไรบ้าง รู้กันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ยังไม่บอก
ไม่รู้จ้ะฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้ไม่เห็น
สั่งคนเลย
อันนี้เป็นเสื้อจ้า เสื้อกัน ยู วี นะคะ
มีสีม่วงไหมเอ่ย สีม่วง
ชี้อะไรก็เอา
มีของ พี่เขาฝากมาอีกสองตัว บอกว่าให้เจศรีตัวหนึ่งให้น้องหมายตัวหนึ่ง น้องหมายน่าจะเหมาะกับตัวนี้แหละเออส้มๆอ่ะ
สีส้ม
เอาแกะใส่ดูขอบคุณพี่เขาขอบคุณพี่อาร์ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไซส์เก้าวะสามเอ็ก
ตัวใหญ่เหรอ
อืมไซส์เก่า
คือกัน
สาม เอ็กซ์ แม่นบ่
เออ
แม่นอีหลี สาม เอ็กซ์แอล
ใส่ เอามาเบิ่งก่อนใส่
สาม เอ็กซ์ แอล
ไม่เกี่ยวกับคอย
ตีกันอย่าตีกัน
คอยใส่เบิ่งก่อน
จะใส่ไม่ได้
โอ้ยอีนี่
นี่ สาม เอ็กซ์ แอล
สาม เอ็กซ์แอล
อะไรเธอ
มันก็ไม่เกี่ยว จะลองใส่ดู เออเนาะ ก็ใหญ่อะไรแหละ
กระสั่งตัวมันจะใส่เหมือนปะ
เป็นนางทั้งพูด
บอมันคนละไซส์
ตัวใหญ่กว่า
ง่ายกว่า
กัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่
สวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆครับพี่อาร์ม
อาร์มี่จ้า
ขอบคุณหลายๆ
มี่ครับ
โอ้ย
จ้า
ขอบคุณมากๆจากพีเอ็ม
คือมาสีเดียวกัน
และก็มี
ที่เดียวกันครับยังไปเดียว
รองเท้าเดินป่าด้วยพี่น้องขา
เสือเขา
ใครสั่งสีอะไร
เขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้านั่นได้ไหนอ้าว
อะไรคะ
เดี๋ยวขี้หมาเหรอ
หมานก็ไม่ใช่สีใช่สีดำบอกเลย
เดี๋ยวมาดูก่อนค่ะ ว่ามันใส่ได้ไหมสั่งสั่งเบอร์ไปเนี่ยยันแบบว่ามัน
เออแมนได้เกือบอันนี้มันบัวตรงโป๊กไหน
มันบ่ตรงเนาะ
เอ็น้ำ
บางเทื่อมันสิใหญ่ บางเทื่อมันสิ
น้ำ
พยายาม
น้อย
จะคือ
มันใหญ่เด้
น้ำจะคือมีหนุ่มนะ
อืม
จะคือมีหนุ่มมาเคยเบิ่งเลยนะ
อันนี้เบอร์สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
เนี่ยใส่นี้
ว้ายใหญ่โพดใหญ่ใหญ่ใหญ่เกือบอันนี้
ป๊อด คักเด้อ
สี่สิบเอ็ดบอ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนี่
ถ้าสี่สิบเอ็ดใส่
อันนี้ของใครสั่ง
อันนี้ของเบา เบาเอือ
บ่เอื้อสีเขียว
เออแต่มันหนาได้พุ่น ผูก
โอ้ยของเจ้าสีหยัง
สีเขียว
มันหนาเด้อ
ก็นี่ไงสีเขียว
เออสีเขียวอัน ขี้ม้านั่น
ที่หมาเป็นอะไรเนี่ย
นี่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  คอยสร้างกับเบอร์สี่สีของคอยนั่น
อันนี้ไหนไหนว่าไซส์มัน
อืม
อันนี้
ป้าใหญ่ดีว่ะ
อันนี้ สี่สิบเอ็ด
มันสิลาม
บ่ใหญ่ดอก
ไซส์
ว้าปัง
เอากับสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองอันเดียวกันบ่นะ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
อันนี้ยันของเจ้าเห็นแล้ว
เออ เจ้ากับเบาเอือหันสี่สิบสองคือกัน
สีเทานี่เด้สีเทา ยังเจ้าว่าสั่งสีนี่ อันนี้ของตุ้ยตุ้ยค่ะสีแด
จ้า
ง
โอ้
ขอบคุณค่
ย
เขาไม่เสี่ยวไซส์หยัง
ะ
ก็ใช่เดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
โอ้อันนี้มัน
ปะ
อันนี้สีเขียวขี้ม้าไว้
นอนสวนเลย
เออของคอย
สวยสีเขียว
ไปสั่งสี
ของคอยอันนี้สามแปดสามเก้า
มันหนัก มันหนักเลยเนาะ
นี่อันนี้ก็น่าจะของบ่อน้ำ
เออ
เออสามเก้าสี่สิบ
เอื้อยหมายไม่มีได้แต่เสื้อ
เอาหมดแล้วเหรอ
เออ
อ้าว
อ้าวยังอยู่
ว้าย
เออมันสวยเด้อ
อุ้ยมันคือง่ายแท้เนาะบ่ตัวง่าย
อันนี้ของน้องหมายสีดำ
เออพอดีเป็นตาแพงอีหลี
อุ้ยมันสิบพอดีข่อยเพราะอะไรนะ
ครูเหล็กเนาะ
อืม
ไอ้ครูเหล็กอีเลียนนี่เป็นตะแพงอีหลีตัวนี้ <laughs> อุ้ยงามอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยแม่นเท่านะเอาเบอร์สามสิบเบอร์สิบแปดเนาะ
ว้ายว่าโบด
เอ้ยสามสิบแปดสามสิบหกสามหกสามเจ็ดสามแปดนะประมาณนี้
เอาบัดเฮาคือใส่พอดีครูนี่
อืมเห็นบอกขนาดตีนใหญ่ยังใส่นั้น
เอาบัดอันนี้มันสิบ่ใหญ่บ่ซะ
ใหญ่โพดแล้ว
ใหญ่เลยนี่
เออ
เฮากระเป๋าเรือ
เร็วเพราะนะมันมีรีโมทนี่
เอ้ย
นี่นี่คือกัน
นี่ของคนก็มีนี่อะไรของน้
ใส่ล่ะ
โอ้ยพอดีตีนเฮาเปเลยตัวนี้
ำน้ำของเจ้า
น้ำของข่อยนี่
พอดีของข่อยน่ะ
ฉันอยากถอยหลังนี่ต้องกดรีโมทมันเนาะ
ใหญ่น้อยหนึ่งกะเฮากะหาดน้อง
อืม เอา
เอ้ยสวยเนาะ
สวยนะขอบคุณค่ะ
จ้า
อ่ามันหนานะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้แม่นาวเบอร์ซ้ำเบอร์สี่ก็พอดีงาม
ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่
จ้า
ขอบคุณพี่
อามี
ขอบคุณ
อามี่
จ้า
หลายๆเลยจ้า
หลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ใส่ใส่เบิ่งดูกันได้นั่นแหละเฮากะหัดน้องไว้
เออยางดีนะคะ
ซ้ำ
เออ
อย่างเดียวนะคะ
เนาะ
ซ้ำกันกับ
เหนียวจ้า
อยู่ในเฮือนน่ะเอ้
พอดีหั่นแหละนี่นะ
ต้องข่าวนะอะไรอยู่
อืมเฮากะหัดน้องอาใส่ย่างเบิ่งดูผู้ใดกะน้องไม้ใส่เร็วๆใส่แล้วก็เดินอ้าวเดินจ้าโอ้ยสีแดง
พูดป้าน่ะ
สวยแท้
ป้าน่ะเพิ่นอยากใส่เสื้อตัวนี้เบิ่ง
<laughs>
พวกใหญ่ใหญ่กว่าเดิม
ก้อยต้องเอาตีนซ้ำเจ้าสิเอ่ย
นะ
นี่มันยังนั้นอยู่
พอดีอยู่เพิ่นใส่ทุ่งเช้านะ
รวมอยู่บ่ ใส่หัดน้องเนาะน้องไม้พอดีอยู่บ่
ง่ายโพด
น้องไม้ยังใหญ่โพดอยู่
ใหญ่อยู่
น้อง
เนาะ
ใส่
ไม้ต้องเบอร์สามสิบหก
เจ้าก็ใส่ถุงเท้าไปก็
น้องไม้ต้องสามสิบหก
คอยน่ะสั่งสามหกสามเจ็ดของเรานะ
เออ
โอ้ย คนตีนน้อยจังสั้นแหละ
เจ้าก็ใส่อันอันนั้นเอาใส่ถุงตีน
เพิ่นใส่ทุ่งเช้ามันก็พอดี
เจ้าก็ให้แม่เจ้าพุ่นเจ้าเบ้าก็ได้
มันโมเมนต์แต่ว่าเข้าป่าเด้อ
หักงามได้คันน้อยๆตะเปาะอยู่นะ
เออ
อาด
เขาข่อยคือมันคือติดแต่งยังแปดอยู่
<laughs>
จังว่าคือกับเพิ่นอีหลีตีน
ข่อยสิบ่ได้ขยอกตนตั้งแต่ตะพักห่วยบ่เอาเฮ็ดดีบัดนี้นะ
งามได้สีเขียว สวยเนาะ
สีแดงส้มก็งามเด้อ
อืม แดงส้มพอดีป่ะตุ้ยของมึงน่ะ
พอดีอยู่ใส่ใส่
พอดีสี่สิบ
ไหนแม่เจียว
พอดีใส่ ใส่ใส่ถุงตีพอดีเตี้ย
นี่เจ้ามาต้องเบิดคำกับค่อยนี่สี่สิบ
พุ่นหน้าของเฮาขนาดตีนเฮายังใหญ่บ่
ใส่เบิ้งนี่
ว่าแม่เสี่ยว
เบอร์สี่สิบ
ของเจ้า
เบอร์เบอร์
เจ้า
คือใส่ใหญ่
เดียวกันคือรวมซะ
ต้องพอดีครับผมค่อย
เออรวมแห้งดีของเฮาอ่ะนี่ของเพิ่นนะ
เออพอดีคัดอิงติ่งเนาะน้ำเนาะ
น่าให้บ่เบิร์ด
ผู้
ก็ไม่เอาเบอร์
ใหญ่
นี่
สี่สิบ
นั่น
คักอะไรเฮ้ยของน้ำนี่พอดีเลย
เบอร์สี่สิบมาซ้ำกัน
บัตรของเฮาบัตรพอดีนี่บัตรของแม่เสี่ยว
ของข่อยมันต้องสั่งสามเจ็ดสามแปดเนาะ
เออ
อันนี้มันสามแปดสามเก้า
ของก้อยต้องเป็นสามแปดสามเก้า
ของเจ้าสามแปดสามเก้าเออพอดีกับของข่อย
นี่พอดีคอยโลดตัวนี้คัดอะไรอิงติ่ง
ของน้องไม้ก็น่าจีสามห้าสามหก
อย่าถือหน่อยแล้วเฮ้ย
รวม <laughs> รวมอยู่นะจ๊ะ
ไปอยู่ห้องมือหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งบอกดีกว่า
รวมก็ได้อยู่
ซ้ำกันกับของเจ้า
พอดีแล้วอย่าถือหน่อยแล้วพอดี
โอเคแล้ว
สี่สิบ
พอดี
เออ
เอ็ดสี่สิบสอง
พอดีคักนี่พอดีให้มันวิติดแตกแน่
นี่ของคอย
ทงตีนเท่ากับอะไรยากสิเอากำลังหักนะยัดใจ
แม่เสี่ยวตีนเจ้าสิเศร้าแตกบัดนี้แหละ
เนาะอย่างมันก็ดีนิ่มก็นิ่ม
ของเฮาโอเคอยู่
โอเค
อืมได้อยู่
ฮะเขาข่อยคือเลิศกว่าหมูเธอเอ้ย
ครับที่เพราะว่าติดข่อยปุ่มแล้วมันครับ
ต้องคอยเลิกกว่าหมู่เด้อ
<laughs> พอดีแลน้ำพอดีงาม พอดีเทเลย อย่าลงเกิบกับคอยได้
อย่ามาลงอ่ะสีแดงคอยเด้อสีแดงคอยงาม
<laughs> อ่าเฮ็ดเท่ๆดูอ้างโซเกิบ
สีแดงคอยงามเด้อ
เร็วๆเร็วๆ
อย่าคือเกียรติแต่อย่าคือเกียรติอีป่องน้อยอันนั้นนะอีป่อง
มาเอาใกล้ๆกันดูเคลียร์ออกแน่อันนั้นนะ
อันนี้นะอย่าเคลื่อนเขียดน้ำเต้าน้อย
เครียดน้ำเต้าน้อย ถ่ายเอาแต่เกิบปาดอย่างเท่เลย เบิ่งหน้าติเบิ่งหน้าพันมีแต่ผู้โหด
งาม เจ้าเนี่ยมันลงเอาสีแดงไป
ไอ้ยืนเข้ามาสิแคปเจอร์
เกิร์ฟก็ได้รีโมทเด้อก็เวลาอยากถอยหลังนะกด
เออเขาก็ได้
อ่ะยับเข้ามาใกล้ๆกัน
รีโมทกันนี่
แนมกล้อง หนึ่งสอง สาม อย่างไรก็ขอบคุณพี่อาร์มมากๆเลยจ้
ขอบคุณพี่อาร์มหลายๆ
ขอบคุณ
า
ค่
มากๆจ้
ขอบคุณทั้งเสื้อและ
ะ
า
ทั้งรองเท้า
เจริญเจริญนะจ้าคุณพร
แล้วเราก็จะใส่ไปเดินป่าให้ดูกันวันเห็ด
แล้วเก็บไว้
จ้า
ออกกันแล้วกัน แต่มื้อนี้พักผ่อนล่อรุ่นเลขซะก่อนเนาะพี่เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณเอฟ
รอดูหัวพักผ่อนสิไป
ซี ทุก คนที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปของพวกเฮาเด้อขอบคุณหลายๆจ้าติดตามคลิปหน้าค่ะ
เฮ็ดหัวให้มันแล้วจ้า สิไปตีน้ำนอนร้านให้มันแล้วก่อนจ้า
บ๊ายบา
อุ้ย
ย
สบายด
จ้า
ี
ฮะ
ได้ซื้อแต่เกือบกระแดงไม่ชอบอย่างดีม่วนเด้
โมนบ่ <laughs> นุ่มตีนนะ
เดี๋ยว